ว่าด้วยพระผู้มีพระภาคชื่อว่าวีระ คำว่าข้าแต่พระวีระ ในคำว่าข้าแต่พระวีระ หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระดำรัสของพระองค์อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคผู้วีระ มีพระวิริยะจึงชื่อว่าวีระ พระผู้มีพระภาคทรงองอาจจึงชื่อว่าวีระ พระผู้มีพระภาคทรงให้ผู้อื่นภาคเพียรจึงชื่อว่าวีระ พระผู้มีพระภาคทรงสามารถจึงชื่อว่าวีระ พระผู้มีพระภาคทรง หมดความขนพองสยองเกล้าจึงชื่อว่าวีระ พระผู้มีพระภาคเว้นขาดจากบาปธรรมทั้งปวงในโลกนี้ ก้าวล่วงทุกข์ในนรก ทรงอยู่ด้วยความเพียร ทรงมีความเพียรมีความมุ่งมั่นแกล้วกล้ามั่นคง เรียกได้ว่าทรงเป็นอย่างนั้น คำว่าข้าแต่พระวีระหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟัง พระดำรัสของพระองค์ได้แก่ พระดำรัสคำที่เป็นแนวทางเทศนาคำพร่ำสอน คำว่าหวังเป็นอย่างยิ่งอธิบายว่า หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟัง คือต้องการยินดีปรารถนามุ่งหมายมุ่งหวัง รวมความว่าข้าแต่พระวีระ หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระดำรัสของพระองค์ คำว่าแก่ชนเหล่านั้นในคำว่า ขอพระองค์โปรดพยากรณ์ปัญหาแก่ชนเหล่านั้นให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด อธิบายว่า แก่ชนเหล่านั้นคือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิต เทวดาและมนุษย์ คำว่าพระองค์เป็นคำที่พราหมณ์เรียกพระผู้มีพระภาค คำว่าโปรดพยากรณ์ปัญหาให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด อธิบายว่า ขอพระองค์โปรดตรัสบอก คือแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด รวมความว่า ขอพระองค์โปรดพยากรณ์ ปัญหาแก่ชนเหล่านั้นให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด คำว่าเพราะธรรมนี้พระองค์ทรงทราบชัดแล้ว อธิบายว่า เพราะว่าพระองค์ทราบแล้ว คือทรงรู้แล้วเทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้ว ทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว รวมความว่าขอพระองค์โปรดพยากรณ์ แก่ชนเหล่านั้นให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระวีระ ชนต่างๆจากชนบททั้งหลาย มาชุมนุมกันในที่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระดำรัสของพระองค์ ขอพระองค์โปรดพยากรณ์ปัญหาแก่ชนเหล่านั้นให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด เพราะว่าธรรมนี้พระองค์ทรงทราบชัดแล้ว 72 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าภัทราวุธ นรชนควรทำลายเครื่องยึดมั่นทั้งปวง ทั้งชั้นสูงชั้นต่ำและชั้นกลาง เพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือขันธ์ใดๆในโลก มารย่อมติดตามสัตว์เพราะสิ่งที่ยึดถือนั้นนั่นแล คำว่านรชนควรทำลายเครื่องยึดมั่นทั้งปวง อธิบายว่า รูปตัณหาตรัสเรียกว่าเครื่องยึดมั่น คำว่าเครื่องยึดมั่นอธิบายว่า รูปตัณหาท่านเรียกว่าเครื่องยึดมั่น เพราะเหตุไร เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมยึดมั่น เข้าไปยึดถือ คือถือยึดมั่นถือมั่นรูปด้วยตัณหานั้น ได้แก่สัตว์ทั้งหลาย ย่อมยึดถือเข้าไปยึดถือ คือถือยึดมั่นถือมั่นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณคติ อุบัติปฏิสนธิ ภพสงสารวัฏฏะเพราะเหตุนั้น รูปตัณหาเป็นต้นนั้นท่านจึงเรียกว่าเครื่องยึดมั่น คำว่านรชนทำลายเครื่องยึดมั่นทั้งปวงอธิบายว่า นรชนควรทำลาย คือพึงขจัด และบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งเครื่องยึดมั่นทั้งปวง รวมความว่า นรชนควรทำลายเครื่องยึดมั่นทั้งปวง คำว่าภัทราวุธในคำว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภัทราวุธเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพราหมณ์นั้นโดยชื่อ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้เป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นสัจฉิกาบัญญัติ รวมความว่าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบภัทราวุธ คำว่าชนชั้นสูงชั้นต่ำและชั้นกลางอธิบายว่า อนาคตตรัสเรียกว่าชั้นสูง อดีตตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ ปัจจุบันตรัสเรียกว่าชั้นกลาง กุศลธรรมตรัสเรียกว่าชั้นสูงอกุศลธรรมตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ อัพยากตธรรมตรัสเรียกว่าชั้นกลาง เทวโลกตรัสเรียกว่าชั้นสูง อบายโลกตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ มนุษยโลกตรัสเรียกว่าชั้นกลาง สุขเวทนาตรัสเรียกว่าชั้นสูง ทุกขเวทนาตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ อทุกขมสุขเวทนาตรัสเรียกว่าชั้นกลาง อรูปธาตุตรัสเรียกว่าชั้นสูง กามธาตุตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ รูปธาตุตรัสเรียกว่าชั้นกลาง เบื้องสูงจากฝ่าเท้าขึ้นไป ตรัสเรียกว่าชั้นสูง เบื้องต่ำจากปลายผมลงมา ตรัสเรียกว่าชั้นต่ำ ตรงกลางตรัสเรียกว่าชั้นกลาง รวมความว่าทั้งชั้นสูง ชั้นต่ำ และชั้นกลาง คำว่าเพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือขันธ์ใดๆในโลก อธิบายว่า เพราะสัตว์ทั้งหลายยึดถือ เข้าไปยึดถือ คือถือ ยึดมั่น ถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใดๆ คำว่าในโลกอธิบายว่า ในอบายโลก อายตนะโลก รวมความว่า เพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือในขันธ์ใดๆในโลก คำว่ามารย่อมติดตามสัตว์ เพราะสิ่งที่ยึดถือนั้นนั่นแล อธิบายว่าขันธมาร ธาตุมาร อายตนะมาร อุปบัติมาร ปฏิสนธิมาร ภวมาร สังขารมาร วัตตมาร อันมีในปฏิสนธิ ย่อมติดตาม คือไปตาม เป็นผู้ติดตามไปด้วยอำนาจ กัมมาภิสังขารนั้นนั่นเอง คำว่าสัตว์ได้แก่ผู้ข้อง ชน นรชน มานพ บุรุษ บุคคล ผู้มีชีวิต ผู้เกิดสัตว์เกิด ผู้เป็นไปตามกรรม มนุษย์ รวมความว่ามารย่อมติดตามสัตว์ เพราะสิ่งยึดถือนั้นนั่นแล ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าภัทราวุธ นรชนควรทำลายเครื่องยึดมั่นทั้งปวง ทั้งชั้นสูง ชั้นต่ำ และชั้นกลาง เพราะสัตว์ทั้งหลายเข้าไปยึดถือขันธ์ใดๆ ในโลก มารย่อมติดตามสัตว์เพราะไปยึดถือนั้นนั่นแหล 73 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เพราะฉะนั้นภิกษุเมื่อรู้ชัด เพ่งพิจารณาหมู่สัตว์นี้ ผู้ติดอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุราชว่า เป็นผู้คล้องอยู่ในเครื่องยึดมั่น ควรเป็นผู้มีสติ ไม่พึงเข้าไปยึดถือเครื่องกังวลในโลกทั้งปวง คำว่าเพราะฉะนั้นในคำว่าเพราะฉะนั้น ภิกษุเมื่อรู้ชัด ไม่พึงเข้าไปยึดถือ อธิบายว่า เพราะฉะนั้นคือ เพราะการนั้น เพราะเหตุนั้น เพราะปัจจัยนั้น เพราะต้นเหตุนั้น ภิกษุเมื่อมองเห็นโทษแห่งตัณหาเครื่องยึดมั่นนี้ รวมความว่าเพราะฉะนั้น คำว่าเมื่อรู้ชัดอธิบายว่ารู้อยู่รู้ชัดรู้ทั่วรู้แจ่มแจ้งรู้เฉพาะแทงตลอดอยู่ได้แก่ รู้อยู่รู้ชัดรู้แจ่มแจ้งรู้เฉพาะแทงตลอดอยู่ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่าไม่พึงเข้าไปยึดถือ อธิบายว่าไม่พึงยึดถือไม่พึงเข้าไปยึดถือ ไม่พึงถือไม่พึงยึดมั่น ไม่พึงถือมั่นรูป ไม่พึงยึดถือไม่พึงเข้าไปยึดถือไม่พึงถือ ไม่พึงยึดมั่น ไม่พึงถือมั่นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คติ อุบัติปฏิสนธิภพสงสารวัฏฏะ รวมความว่าเพราะฉะนั้นภิกษุ เมื่อรู้ชัดไม่พึงเข้าไปยึดถือ คำว่าภิกษุในคำว่าภิกษุควรเป็นผู้มีสติ เครื่องกังวลในโลกทั้งปวงได้แก่ ภิกษุผู้เป็นกัลยาณปุถุชน หรือภิกษุผู้เป็นเสขะ คำว่าควรเป็นผู้มีสติอธิบายว่า มีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ 1. ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย ภิกษุนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ รวมความว่าภิกษุควรเป็นผู้มีสติ คำว่าเครื่องกังวลได้แก่ขันธ์ที่เป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณไรๆคำว่าในโลกทั้งปวงได้แก่ ในอบายโลกทั้งปวง ในมนุษยโลกทั้งปวง ในเทวโลกทั้งปวง ในขันธโลกทั้งปวง ในธาตุโลกทั้งปวง ในอายตนะโลกทั้งปวง รวมความว่าภิกษุควรเป็นผู้มีสติ เครื่องกังวลในโลกทั้งปวง คำว่าเพ่งพิจารณา ว่าเป็นผู้คล้องอยู่ในเครื่องยึดมั่นอธิบายว่าชนเหล่าใดยึดถือเข้าไปยึดถือถือถือมั่นถือมั่นรูปได้แก่ ย่อมยึดถือเข้าไปยึดถือ ถือถือมั่น ถือมั่นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คติอุบัติปฏิสนธิภพสงสารวัฏฏะ ชนเหล่านั้นตรัสเรียกว่า ผู้คล้องอยู่ในเครื่องยึดมั่น คำว่าดังนี้เป็นคำสนธิ คำว่าดังนี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าเพ่งพิจารณาได้แก่ เพ่งพิจารณาแลเห็นมองเห็น เห็นมองดู เพ่งพินิจพิจารณา รวมความว่าเพ่งพิจารณา ว่าเป็นผู้คล้องอยู่ในเครื่องยึดมั่น คำว่าหมู่สัตว์ในคำว่า หมู่สัตว์นี้ติดอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุราช เป็นชื่อของสัตว์ คำว่าบ่วงแห่งมัจจุราชอธิบายว่า กิเลสขันธ์ และอภิสังขารเรียกว่าบ่วงแห่งมัจจุราช หมู่สัตว์ข้องคือติดเกี่ยวเกาะติด เกี่ยวพันพัวพันในบ่วงแห่งมัจจุราช คือบ่วงแห่งมาร บ่วงแห่งมรณะ อธิบายว่าสิ่งของที่ข้อง คือติดเกี่ยวเกาะติดเกี่ยวพัน ติดตรึงอยู่ที่ตะปูข้างฝาหรือที่เครื่องแขวนทำด้วยงาช้างฉันใด หมู่สัตว์ข้องคือติดเกี่ยวเกาะติดเกี่ยวพันพัวพันในบ่วงแห่งมัจจุราช คือบ่วงแห่งมารบ่วงแห่งมรณะ ฉันนั้น รวมความว่าหมู่สัตว์นี้ ผู้ติดอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุราชด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เพราะฉะนั้นภิกษุเมื่อรู้ชัดเพ่งพิจารณาหมู่สัตว์นี้ ผู้ติดอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุราชว่าเป็นผู้ข้องอยู่ในเครื่องยึดมั่น ควรเป็นผู้มีสติ ไม่พึงเข้าไปยึดถือเครื่องกังวลในโลกทั้งปวง พร้อมกับการจบคาถา ภัทราวุธมานพ โดยประกาศว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก ภัทราวุธมานวะปัญหานิเทศที่12จบ